การผจญภัยของ Harry The Rabbit ตอนที่สิบ แฮร์รี่ผู้กล้าหาญ ขณะที่แฮร์รี่กำลังรอลิงจ่าฝูงอยู่นั้น แฮร์รี่มองออกไปนอกรัง คอยเฝ้าระวังการกลับมาของเหยี่ยว แล้วก็มองสลับลงไปด้านล่าง เพื่อคอยดูว่าลิงจ่าฝูงนั้นขึ้นมารับเขาหรือยัง แฮร์รี่ใจคอไม่ค่อยดีเลยค่ะ เขาลุ้นขอให้ได้ลงไปด้านล่างก่อนที่เหยี่ยวจะกลับมา เพราะว่าในรังยักษ์แห่งนี้ไม่มีที่ให้เขาซ่อนตัวได้เลย รูเล็กๆในรังที่เบบี้หล่นลงไป ก็ดูจะเล็กไปสำหรับตัวแฮร์รี่ที่จะลงไปซ่อนได้ ขณะที่แฮร์รี่กำลังเฝ้าระวังภัยอยู่นั้น เขาก็เห็นลิงจ่าฝูงกำลังไต่ต้นไม้ขึ้นมาที่เขา แฮร์รี่ดีใจ ลิงจ่าฝูงปีนขึ้นมาถึงรัง เขาบอกให้แฮร์รี่รีบมาอยู่บนหลังของเขา แฮร์รี่ทำตามอย่างไม่รีรอ ลิงจ่าฝูงกำลังจะปีนลงต้นไม้ ขณะนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงของเหยี่ยวร้องดังใกล้เข้ามา แฮร์รี่ตาโต ลิงจ่าฝูงบอกให้แฮร์รี่นิ่งๆ อย่าส่งเสียง เขาจะกระโดดเข้าไปหลบตรงกิ่งไม้ที่มีใบไม้หนาทึบก่อน ลิงจ่าฝูงกำบังตัวเองและแฮร์รี่สำเร็จก่อนที่เหยี่ยวจะกลับมาถึงรัง พวกเขามองลอดช่องใบไม้หนาทึบออกมา เห็นเหยี่ยวจับเหยื่อเป็นปลาตัวหนึ่งมาไว้ที่รัง ปลาตัวนั้นไม่ดิ้นแล้ว เหยี่ยวปล่อยเหยื่อลงไว้ในรัง แล้วมันก็บินออกไป ลิงจ่าฝูงกระซิบกับแฮร์รี่ว่ามันคงกินเหยื่อจากที่อื่นอิ่มมาแล้ว มันก็เลยเอาเหยื่อที่เหลือมาเก็บไว้ที่รัง แฮร์รี่คิดในใจว่าเบบี้ก็คงจะโชคดีที่เหยี่ยวไม่กินเหยื่อทันที ไม่อย่างนั้นเบบี้คงไม่รอดแน่ หลังจากที่เหยี่ยวบินออกไปได้สักพัก ลิงจ่าฝูงมองจนแน่ใจแล้วว่าเหยี่ยวจะไม่ย้อนกลับมาที่รังอีกแน่ๆ เขาก็เริ่มขยับร่างออกมาจากที่ซ่อน แล้วก็บอกแฮร์รี่ให้จับเข้าให้แน่น เขาจะพาแฮร์รี่ลงไปส่งข้างล่าง ไม่นานนัก ลิงจ่าฝูงก็พาแฮร์รี่ลงมาถึงโคนต้นไม้ได้อย่างปลอดภัย พ่อของปีเตอร์ ปีเตอร์แล้วก็เบบี้ที่ออกมาจากที่ซ่อน รีบเข้ามาหาแฮร์รี่อย่างเป็นห่วง เราเห็นเหยี่ยวนั้นบินกลับมา พวกเราเป็นห่วงเธอมากเลยนะแฮร์รี่ ท่านด้วย ท่านลิงจ่าฝูง พ่อของปีเตอร์เอ่ย ลิงจ่าฝูงตอบ ก็เกือบไปเหมือนกันนะ ดีที่พวกเราหาที่ซ่อนทัน พ่อของปีเตอร์เข้าไปกอดลูกกระต่ายทุกตัว ปลอดภัยแล้วนะเด็กๆ พ่อของปีเตอร์จับมือแสดงความขอบคุณลิงจ่าฝูง ที่เขายอมเสี่ยงไปช่วยรับลูกกระต่ายทั้งสองตัวได้อย่างปลอดภัย ฉันเองก็ไม่ได้คิดว่ากระต่ายน้อยจะรอดนะ เหมือนปาฏิหาริย์ที่เจ้าหนูน้อยรอดมาได้ เฮ้ย ฉันละทึ่งมากๆ ที่ทุกคนไม่ยอมหมดหวังแล้วก็ไม่ทิ้งกันจริงๆ ฉันดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจช่วยชีวิตครั้งนี้ ลิงจ่าฝูงชื่นชมเหล่ากระต่ายที่มีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาบอกกับเหล่ากระต่ายว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลืออีก อย่าได้เกรงใจ เขายินดีช่วยเสมอ เมื่อทีมกู้ภัยกระต่ายน้อย ร่ำลากับลิงจ่าฝูงแล้ว ทั้งสี่ก็ออกเดินทางเพื่อกลับหมู่บ้านกระต่าย พ่อของปีเตอร์คอยดูแลเบบี้มาตลอดทาง เพราะว่าเบบี้นั้นเหนื่อยล้า แล้วก็หิวน้ำ เมื่อทั้งหมดมาถึงแม่น้ำ เบบี้ก็ได้ดื่มน้ำอย่างเต็มที่ พ่อปีเตอร์ตีผิวน้ำแรงๆสามที แล้วก็ตะโกนเรียกบีเวอร์ ไม่นานนัก ครอบครัวบีเวอร์ก็นำขอนไม้ลอยน้ำมารับทั้งสี่ ข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่ง ครอบครัวบีเวอร์ดีใจมากที่ได้พบกระต่ายเบบี้ และแสดงความยินดีกับทีมกระต่ายที่ทำภารกิจสำเร็จ ก่อนจากกัน พ่อของปีเตอร์ ปีเตอร์ แฮร์รี่ แล้วก็เบบี้ ขอบคุณครอบครัวบีเวอร์ เราจะไม่ลืมบุญคุณที่ครอบครัวบีเวอร์ช่วยพวกเราในครั้งนี้เลย พ่อของปีเตอร์กล่าวกับครอบครัวบีเวอร์ก่อนที่จะโบกมืออำลากัน เมื่อกระต่ายทั้งสี่กลับถึงหมู่บ้าน พ่อแม่ของเบบี้ซึ่งนั่งรออยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อเห็นหน้าลูกชายตัวจิ๋วเดินกลับมา พ่อแม่ก็วิ่งเข้าไปหาด้วยความดีใจเป็นที่สุด ขวัญเอ้ยขวัญมาเจ้าเบบี้ลูกแม่ เจ้าไม่ตาย แม่ของเบบี้ร้องไห้กอดลูก พ่อของเบบี้เข้าไปกอดลูกบ้าง พ่อบอกว่าบทเรียนครั้งนี้สำคัญเท่าชีวิตเลยนะเจ้าเบบี้ หัวใจพ่อแม่สลายไปแล้วรู้ไหม พอรู้ข่าวว่าเหยี่ยวจับตัวเจ้าไป เบบี้สะอื้น เขาสัญญากับพ่อแม่ว่าเขาจะปรับปรุงตัว เขารู้แล้วว่าความไม่สนใจฟังใคร ความดื้อความซนของเขา มัวแต่เล่นไม่รู้เรื่อง ทำให้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด และยังทำให้กระต่ายและสัตว์อื่นๆ ที่ต้องไปช่วยชีวิตเขาเสี่ยงชีวิตไปด้วย กระต่ายทั้งหมู่บ้านต่างโล่งอก โดยเฉพาะปีเตอร์ที่โล่งอกโล่งใจเป็นพิเศษ จบตอนที่สิบ เด็กๆคะ ผ่านมาสิบตอนแล้ว เราเรียนรู้อะไรกันบ้างคะ โดยเฉพาะตอนที่สิบนี้ อะไรที่ทำให้ภารกิจช่วยชีวิตในครั้งนี้สำเร็จ มันเริ่มต้นมาจากความไม่ยอมแพ้ที่พ่อของปีเตอร์จะไม่ยอมทิ้งเจ้าเบบี้เอาไว้เดียวดาย อาศัยทั้งความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น ความบุกบั่นของทั้งพ่อปีเตอร์ แฮร์รี่ ปีเตอร์ ในการเดินทางไปช่วยเหลือชีวิต เขาใช้ทักษะทุกอย่างที่พวกเขามี มี เขายังมีความเสียสละ และเขาอาศัยมิตรภาพที่ดีกับสัตว์ชนิดอื่น เพื่อช่วยเขาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทักษะที่สำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะมีกันทุกคนนะคะ เอาละค่ะ ครูยุ้ยขอจบแฮร์รี่ การผจญภัยของเขาและผองเพื่อน เอาไว้ณตอนที่สิบ แต่เรายังมีตอนที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในเล่มที่สองต่อไปนะคะ แล้วเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ